ในฐานะที่อาตมาผ้าพระครูถาวรกนธณก,กิจช่าว,วัดวัดทะเรือได้เป็น,นคณะกรรมการสถานตึกตาของโรงเรียนวัทฒเรือร่วมกับคุณครูนะในการรณรงค์เรื่องอยากเสพติดการเล่นกับพนันและการเดื่มรุงรนใน <c oughs> วัดและโรงเรียนได้มีการส่งพระสงฆ์ เข้าไปอบรมนักเรียนในโรงเรียนให้ความรู้ <c oughs> เกี่ยวกับยาเสพติดและการเล่นการพนันและการเดิมพืโซให้รู้ตระหนักดีในความว่าผลเสียของการเล่นการพนันและเดืมพ์โซลาและยาเสพติดนี้ทําให้เราเกิดโทษอย่างใดและมีผลเสียอย่างไร และครูคุณครูก็ได้มีการรณรงค์งให้มีการถือป้ายรักชวนการอดอยาเสพติดและเลิกการสูบบุหรี่และมีการแจกใบปลิวเพื่อให้รู้ตระหนักในว่าในชุมชนที่เราปลอดอยาเสพติดปลอดตุลาและปลอดการพานันทำให้พวกเราได้มีความสุขอยู่ในสังคม และมีความสุขในครอบครัวและคุณครูก็ได้ตระหนักอตรงนี้ก็ชมเจยว่าคุณครูได้ความร่วมมือและสนับสนุนและเป็นตัวผลักดันในการรณรงค์น,งนี้ก็ขออันนี้ส่งผลบุญที่คุณครูได้ช่วยกันสนับสนุนนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมแล้วก็ให้นักเรียนของเราเนี่ย ได้มีสิ่งที่ดีๆและตระหนักในสิ่งที่ดีโล้ในสิ่งที่ดีก็ะจะเป็นเยาวชนที่ดีตึกต่อไปในภายภาคหน้าและเป็นกําลังของบ้านเมืองของเราและขออันนี้สน์นี้ให้ได้รับในสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับคุณครูและนักเรียนทุกคนที่จบจากโรงเรียนวัดทานเรือให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในครอบครัว ทุกคนเจริญพร